พุทธรักษาสีชมพูค่ะ สวยใช่ไหม ดอกดู ดอกออกเป็นช่อนะ แต่ดอกเขาดกนะ <laughs> ดูดกจน คอเอ็นลงมาเลยค่ะ สวยจริงนะ นี่ค่ะ ต้นเขาสมบูรณ์มากเลยอ่ะเนี่ย เนี่ย ออกทีไรก็หักทุกทีเพราะว่า เนี่ย ดอกเขาเยอะอะค่ะ ดกนี่รอบานอีกนะเนี่ย อันนี้รอบาน แต่เนี้ยดูสิ ดูดอก เยอะมากเลยสวยค่ะ สีชมพู เนี่ย แตกหน่อง่ายพุทธรักษาถ้าเขาติดแล้วเขาจะแตกเยอะนะ ตึม นี่ค่ะดอกสวยมากเลย ใต้พาดู ดอกพุทธรักษา เตรียมรอบานอีกเยอะเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้บานเยอะ น่าจะรอถ่ายพรุ่งนี้นะ <laughs> ถ่ายวันนี้ละใจร้อน สวยค่ะ มีร่วงมาดอกละ แต่รอบานอีกหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้เยอะเลย รอบานนี่ช่อนี้ยังไม่บานเลย ช่อนี้ยังไม่บานเลยนะ ดุมเลยค่ะ ร่วงมาดอกเดียวเอง นอกนั้นรอบานสวย นี่พี่ต้อยก็เก็บมาดอก จึ๊บ <laughs> ถ่ายก้มถ่าย นี่มันร่วง พี่ต้อยเก็บมาดอก สวยค่ะ พุทธรักษาไม้มงคล ปลูกบูชาป้าปลูกเป็นไม้ประดับได้นะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วพุทธรักษา นี่ค่ะ สวย เป็นแนวปลูกเป็นแนวยิ่งสวยตรงนั้นสีแดง แต่ตรงนี้พี่ต้อยปลูกไว้ติดหมดแล้วนะคะเนี่ยค่ะ วันนี้พี่ต้อยก็พามาดูพุทธรักษานะ โอเคนะคะ ไม่ประมาทกัดจะตก เราจะสู้โควิดไปด้วยกัน Thank you for watching พาดูดอกพุทธรักษาค่ะ